สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การรายงานสภาพอากาศถ่ายทอดสดจากกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วง สิบสี่นาฬิกานะคะจากกองพยากรณ์อากาศค่ะประเด็นชี้แจงของวันนี้นะคะในเรื่องของสภาพอากาศและคลื่นลมในอ่าวไทยในช่วงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะจากกรณีเรือหลวงสุโขทัยเรืออับปางในบริเวณอ่าวไทยในวันเวลาดังกล่าวนะคะและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลชี้แจงสภาพอากาศในวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะท่านว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีฝ่ายวิชาการหรือโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ค่ะและท่านต่อไปนะคะผอ.ชลาลัยแจ่มผลผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศค่ะและท่านที่สามนะคะผอ.สมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศค่ะ ค่ะมาติดตามกับท่านเลยนะคะว่าประเด็นในส่วนของสภาพอากาศในช่วงวันเวลาดังกล่าวที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะท่านคะ
คือสิ่งสิ่งแรกนะครับอยากจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ อะว่ามีตัวการอะไรเกิดขึ้นมาบ้างกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตรวจพบลักษณะอากาศที่มีมวลอากาศเย็นนะครับมวลอากาศเย็นเนี่ยที่มีกำลังแรงนะครับขอภาพ ที่มีกำลังแรงนะครับซึ่งปรากฏมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาเห็นว่ากำลังแรงเนี่ยจะเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยซึ่งมันจะต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับซึ่งมีเวลาที่มันจะเข้ามาแรงขึ้นแบบนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาก็เลยออกประกาศว่าจะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยนะครับซึ่งจะทำให้มี อากาศหนาวเย็นลงอุณหภูมิจะลดลงอย่างมากนะครับในช่วงในช่วงนั้นก็ปรากฏการณ์นั้นก็ได้เกิดขึ้นจริงและก็คลื่นลมในอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันด้วยจะมีคลื่นลมที่แรงนะครับซึ่งได้ออกประกาศตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นฉบับที่หนึ่งเรื่อยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายนะครับเราเตือนว่าจะมีคลื่นในที่อ่าวไทยทะเลอันดามันเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สองถึงสี่ เมตรถ้าบริเวณฝนฟ้าคะนองเนี่ยจะมากกว่า สี่ เมตรนะครับซึ่งคลื่นก็ได้มีความรุนแรงตลอดจนกระทั่ง ในช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คลื่นก็ยังแรงอยู่นะครับซึ่งเราจะ รายงานให้พี่น้องประชาชนนะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบต่อไปว่า วันแต่ละวันเนี่ยมีความรุนแรงขึ้นอย่างไรจากการที่เราได้ตรวจสอบสภาวะอากาศและคลื่นทะเลในช่วงนั้นครับ ทีนี้อยากอยาก อยากจะให้ทางผอ.ชลาลัยแจ่มผลนะครับเป็นผู้ที่นำเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าในช่วงนั้นเนี่ยความรุนแรงของลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นน่ะมีอะไรเป็นพิเศษบ้างเชิญครับ
ค่ะผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศนะคะผอ.ชลาลัยแจ่มผลค่ะ
ก็ตามที่ท่านรองอธิบดีท่านได้ให้ข้อมูลไปแล้วนะคะว่าวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ นั้นก็เป็นลักษณะของมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะคะที่แผ่ปกคลุมลงมา บริเวณประเทศไทยตอนบนรวมถึงอ่าวไทยนะคะซึ่งลักษณะของ อ่าวไทยก็เป็นลักษณะของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงนะคะโดยเฉพาะในวันที่ สิบแปด นั้นบริเวณ พื้นที่บริเวณ ที่เราตรวจวัดได้โดยเฉพาะลมผิวพื้นที่เราตรวจวัดได้นั้น มีหลายพื้นที่ที่ มีความเร็วลม สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะในบริเวณจังหวัดชุมพรแล้วก็ประจวบนะคะเท่าที่เราได้รับรายงานมานะคะซึ่ง ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยพอตรวจพบลักษณะอากาศที่มีมวลอากาศเย็นนะครับซึ่งมีกำลังแรงเข้ามาปกคลุมเนี่ยเราก็ได้ออกประกาศฉบับที่หนึ่งแต่วันที่สิบสี่ที่กล่าวมา สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เรายังประกาศต่อเนื่องนะครับวันละสองครั้งนะครับเราให้คลื่นลมที่อ่าวไทยเนี่ยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรถ้าบริเวณฝนฟ้าคะนองเนี่ยจะคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรฝั่งทะเลอันดามันในช่วง ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ยี่สิบ แล้วก็อยู่มา คลื่นสูงมา หนึ่งถึงสอง แล้วหากฝั่งมีจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ทีนี้ในฝั่งอ่าวไทยเนี่ย จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยเราก็พบว่าคลื่นอยู่ในช่วง สองถึงสี่ เมตร โดยเฉลี่ยทั่วไปนะครับแต่ฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็มากกว่า สี่ เมตร ซึ่งเป็นเป็นลักษณะปกติอยู่แล้วที่ว่าบริเวณฝนฟ้าคะนองลมจะแรงขึ้นนะครับจากการ จากการตรวจสอบลักษณะอากาศวันนั้นนะเราจะเห็นสภาพคลื่นนะครับเอาคลื่นมานะครับ อันนี้คือคลื่นวันที่ สิบแปด นะครับก็มีตัวที่มีคลื่นแรงในในช่วงในช่วงวันที่ สิบแปด นั้นในแนวของ บริเวณชายฝั่งนะครับ ชายฝั่งทางด้านประจวบนะครับมาทาง ชุมพรแล้วก็มาทางภาคใต้แล้วก็ทะเลจีนใต้ทั้งหมดอันนี้คลื่นลมแรงนะครับซึ่งขนาดของคลื่นก็โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับอันนี้คือจากจากการที่ได้ได้ตรวจสอบลักษณะของคลื่นแล้วนะครับซึ่งจะมีภาพคลื่นให้พี่น้องประชาชนเห็นชัดอีกคลื่นหนึ่งก็คือ อีกอันหนึ่ง นะครับอันนี้อยากจะให้ผอ.สมควรเป็นผู้อธิบายให้ฟังว่า ให้พี่น้องประชาชนฟังฟังว่าไอ้คลื่น ที่ปรากฏอยู่ในรูปภาพนี้เป็นยังไงเชิญครับ
ครับขอบคุณครับก็จากที่ท่านรองอธิบดีและท่านผอ.แหม่มได้พูดถึงนะครับลักษณะของคลื่นที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่สิบแปดนะครับเราก็จะเริ่มคลื่นสูงตั้งแต่วันที่ช่วงระยะเวลาประมาณตั้งแต่เช้านะครับลักษณะคลื่นเนี่ยเกิดจากคลื่นลมนะครับคลื่นเนี่ยเกิดจากลักษณะของมวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ลงมาเพราะฉะนั้นคลื่นก็จะมาตามลมลักษณะลมลมหนาวหรือลมตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามาทาง บริเวณทางด้านตามแนวชายฝั่งจังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์นะครับแถวบางสะพานนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีคลื่นนี้ก็มีความเร็ว ขึ้นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรก่อนนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยคลื่นก็เริ่มสูงในบางพื้นที่ก็ สามถึงสี่ เมตรอันนี้คือระยะเวลาของคลื่นที่เข้ามาในช่วงวันนั้นนะครับลักษณะของลมนี้ก็จะเป็นลักษณะลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดเข้าหาฝั่งนะครับอันนี้ก็คือในช่วงวันที่ที่เหตุเกิดเกิดขึ้นนะบริเวณชาบริเวณอ่าวไทยนี่จะสังเกตเห็นว่าจะคลื่นจะสูงมากกว่าทางด้านอันดามันนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะ ตามที่เราได้คาดการณ์เอาไว้ว่าในช่วงที่ลมหนาวมาแรงที่สุดก็คือช่วงประมาณวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ในฤดูหนาวปีนี้นอกจากว่าตอนบนเนี่ยเราจะเจอลมหนาวนะครับแล้วบริเวณทางด้านภาคใต้เองเนี่ยเราก็ได้ประกาศเตือนนะครับเป็นการเตือนในเรื่องของทั้งอากาศเย็นตอนบนนะครับคลื่นลมแรงในบริเวณ ภาคใต้นะครับแล้วก็บริเวณทางด้านอ่าวไทยนะครับมีคลื่นมากกว่าสูงกว่าทางฝั่งอันดามันนะครับรวมทั้งลักษณะของฝนที่เกิดขึ้นตามมาในภายหลังนะครับอันนี้ก็จะ รายงานเบื้องต้นประมาณนี้ครับ
ครับก็อีกเรื่องหนึ่งคือ พอมีลักษณะของลักษณะอากาศแบบนี้แล้วจะทำให้มีคลื่นลมแรงนั่นคือลมก็พัดแรงขึ้นนะครับการประกาศออกไปเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยายังได้บอกว่าการเดินเรือเนี่ยเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งซึ่งเราได้ติดประกาศในทุกๆฉบับไว้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นขอพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งถ้ามีลักษณะอากาศร้ายหรือไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาจะแจ้งให้ท่านทราบไม่น้อยกว่าสามวันล่วงหน้าครับ